สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะหิมะก็ตกเกือบทุกวันเลยนะคะ ที่ Sapporo เนี่ยก็ขาวไปทั้งเมืองเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมด้วยค่ะ ออสวินนะคะขอแม่ไปเล่นหิมะที่ park ทุกวันเลยค่ะ ไม่เคยกลัวหนาวเลยนะคะ แต่ก่อนที่ออสวินจะได้ไปเล่นหิมะนะคะ ก็จะมีข้อตกลงกับแม่ก่อนค่ะ
Boo ba ba boo.
Happy จังเลยเหรอครับ
I like mommy. I like mommy.
เอาแบบสะอาดนะครับลูก สะอาดปะน่ะ ทำหน้า ก่อนที่ออสวินจะได้ไปเล่นที่ park นะคะ ออสวินก็ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านให้เรียบร้อยก่อนค่ะ วินทำอะไรครับ
I mop ครับ
ช่วยแม่ทำงานบ้านเหรอลูก
ใช่ครับ
เฮ้ย ได้เรื่องเลยเนี่ย
ใช่
เล่นกับบูบูนะ เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรากินข้าว วิน เดี๋ยวเรากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วเราไปเล่นที่ park กันใช่ไหมครับ
เย้ Here! Halloween. Halloween.
ฮาโลวีนหมดไปตั้งนานแล้ว
Halloween.
อันนี้ออสวินเล่นอะไรเนี่ยลูก
I prepare boo boo toys, mommy.
<laughs>
Prepare boo boo light toy.
ออสวินเล่นคนเดียวก่อนได้เปล่าแม่ยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย
ใช่
ใช่ครับปะลูก
ใช่ครับ
ครับ โอเคครับ
I
คืออะไรอะลูก
I make it by myself.
เก่งอะสิลูก
You need to fill with this one battery.
โอเค ออสวินไป park ไหมครับ
ใช่ก็ปังกันก็
ไปเก็บของเล่นเลยลูก ถ้าจะไปอ่ะ ปิด YouTube ไปเก็บของเล่นครับ เร็ว ไป clean up เร็วในห้องอ่ะ อ่ะงั้นไม่ต้องไปนะครับ โอเค ไปไหม ปิด YouTube ปิด YouTube ครับ ปิดเลยไม่ pause เก็บของเล่นลูก เร็วๆ ออสซิลองเดินดิลูก ลองเดินดิ ลองเดินดิ ออกมาออสวิน
ไม่โอ้ยไม่ได้ It's too pink.
ออกมา
But it's heavy.
ออกมาเร็ว ออกได้ไหมเนี่ย
มา ใช่โอ้ยจะออก
เย้
I don't wanna make. It's not a good party. Yeah.
โอ้ย เอาบิ๊กวันเลยเหรอ
สตรอเบอรี่แยมครับ แล้วก็ delicious ครับ
ไหนดูพุงสิครับ มันใหญ่มากเลยครับโอ้ย ให้พี่ออสวินไม่หยุดกินแล้วสิโอ้ยเห็นนมแล้วไม่เอาไม่เอาปิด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 เห็นนม
แล้วลุงกดไลค์กดแชร์กดแชร์ครับ
ให้ใครครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ให้ใครครับ ให้ใครครับ
ให้โอ้ยชิงครับ
<laughs> ตรงไหนครับ ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ขอบคุณครับ